ฉากมากิเดินไปฟันแม่นะครับผม อันนี้ตอนดูผมก็ตะเตือนไตจริงๆนะครับผม ผมไม่คิดว่ามากิจะทำอย่างนั้นนะ แบบก็เดินชิลเลย นึกว่า แม่ แม่ หิวข้าว แล้วก็ฟันไปหนึ่งดาบนะครับผม ฟันทำไมวะแกเกลียดแม่ตัวเองด้วยเหรอ ความสัมพันธ์แม่ลูกเป็นยังไงตะไบเทียนไข ไม่เคยเล่านะครับผม เป็นภาระผมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ต้องไปตีความซะหมดทุกอย่างอะเล่าหน่อยเถอะครับ เหนื่อยนะบางที เหมือนแม่จะทั้งรักทั้งชังมากิเนาะ แต่มุมมากิอะไม่เคยเห็นมุมมองที่มีต่อแม่เลยอะมีให้ผมดูแค่เนี้ย ให้ผมไปตีความยังไงอะสงสารผมบ้างเหอะ ขอร้อง ฉากนี้ผมก็ชอบนะ ที่แม่แกบอกว่า เออ ดีจังที่ได้คลอดพวกเธอมาเนาะ อาจจะหมายถึงการที่มากิล้างบางพวกเนี้ย ก็เหมือนกับได้แก้แค้นแทนเจไงที่โดนกดขี่จากสังคมชายเป็นใหญ่ นะครับผม เหมือนกับได้ปลดปล่อยสักทีอ่ะ ก็ดูดิ ขนาดเชือกรองเท้านะครับ ยังต้องให้นางผูกให้ ผมว่าเชือกรองเท้าที่ผมผูกเองดีกว่าเนาะ มันจะได้รวดเร็วไง ต้องรอเจ๊ผูกให้มาตัดเชือกให้อีก โอ้ เสียเวลามากกว่า ก็โดนมีดปักหลังไปนะ หนาวยาคุง